เพื่อนๆคะ จาก บี ที เอส ปุณวิถีเราเดินตาม Skywalk มาเรื่อยๆนะคะ ถึง True Digital Park เดินมาเพลินๆเลยค่ะ มาเที่ยว True Digital Park กัน นี่เลยนะ เห็นไหมเนี่ยแสงส่อง ข้างในสวยค่ะ สวยมากเลย ตึกนี้เราเข้าได้ไหมอะเราอยากเข้าจังเลยอะมันเป็นที่พักหรือสำนักงานคะ ใครรู้บอกที ทางซ้ายมือ อันนี้ก็มีอะไรมากมายที่อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ไซส์นะคะ Get Fresh เรามาส่องข้างล่าง มาสะดวกจังเลยค่ะ เดินเที่ยวกันดูนะคะ ประดับตกแต่งสวยงาม จากมุมนี้นะ ลงไปข้างล่าง มีสวนสนุกให้เด็กเล่น ร้านกาแฟ True Coffee นะคะ Starbucks อู้นี่เป็นหลังคาแบบโปร่งๆ สวยจัง มี Get Fresh ด้วยนะคะ Oyster Bay Bangkok ไม่เคยกินเลยค่ะ ตรงนี้ ขึ้นไปชั้นสามอีกนะ มีบานาน่า เห็นจากตรงนู่น บรรยากาศเมื่อเราเข้าเกตหนึ่งมานะคะ อันนี้ล่ำซำโมบาย บรรยากาศดีนะคะ สดชื่น มีบันไดขึ้นไปข้างบนอีก โอ้กว้างค่ะกว้าง อันนี้เราถ่ายไปชั้นล่างนะคะ อันนี้ถ่ายให้เห็นชั้นสองชั้นสามเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเนาะ กว้างมากเลยค่ะ เชสเตอร์กิลก็มี หอมจัง สเวนเซ่นก็มีนะคะ ร้านเสื้อผ้า gift shop น่ารักน่ารัก ข้างบน วู้คือ เพื่อนๆ ต้องมาเที่ยวเองแล้วล่ะ อันนี้ถ่ายให้เพื่อนดูแบบ แบบกว้างๆเลยนะ แบบคนเพิ่งเคยมาเลยอะแต่ชอบชอบมาก มีดินดิ้งอะไรด้วยนะคะ โลตัส อีทอะไรคะ อ่านว่าอะไรคะ <laughs>
ตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าที่
กว้างมากกว้างมาก จากชั้นสองเราถ่ายไปให้เพื่อนเห็นบรรยากาศชั้นล่างด้วยนะคะ ประมาณนึงเลย บาร์บีคิวพลาซ่านะคะ ฮาจิ บางลาเมง ร้านอาหารเยอะเลย หอแว่นด้วย ประมาณนึงเลยนะเพื่อนๆ น่าเที่ยวมาก เราลองลงไปข้างล่างดูนะคะ เมื่อกี้เราเดินจากข้างบนได้หนึ่งรอบแล้ว เราลงมาข้างล่างแล้วค่ะ มีสปอร์ตเวิลด์ด้วย ฮะ ที่นี่ใหญ่อ่ะ มิโซะ ใหญ่มากเพื่อนๆ ใหญ่มาก